ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ รับชมและติดตามคลิปของผมนะครับ เป็นวัตถุมงคล หามาให้ท่านได้รับชมนะครับรีวิว วันนี้จะมารีวิวหลวงพ่อรวยนะครับ ปาสาทิโกแห่งวัดตะโกจังหวัดอยุธยานะครับ รุ่นรวยคูณทองนะครับผม รุ่นนี้ก็ ร่วมกันสร้าง นี่นะครับรวยคูณทองนะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับร่วม ปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณและหลวงพ่อทองนะครับผม หลวงพ่อรวยนะครับฐานท่านนะครับผม ครับก็เข้าไปดูด้านในนะครับ เป็นเนื้อ ของแท้จะต้องเป็นมี เป็นอย่างนี้นะครับมี เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ ดูด้านหน้า ครับ แกะออกมาให้ชมนะครับ นี่ครับ หมายเลขโค้ดหมายเลขรหัส เก็บได้ก็เก็บนะครับ หลวงพ่อรวย นี่นะครับ ก็ ราคายังไม่แรงนะครับ ท่านที่ชื่นชอบ ก็หา เก็บสะสมไว้นะครับ อนาคตก็ คงจะแรงนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับ คลิปใหม่คลิปต่อไปผมจะ หามานำเสนอให้ ท่านได้รับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ